สวัสดีครับ วันนี้เตรียมไปทำธุระในเมืองแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าจะได้เสร็จไวๆนะครับ ช่วงบ่ายๆก็คงจะเสร็จแล้วก็จะไปกลับนะครับ เตรียมกระเป๋านะครับ ใส่โทรศัพท์ใส่เอกสารไปด้วยนะครับ ก็ไปเช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปสายคนมันเยอะนะครับ เราไปทำกิจกรรมหลายอย่างครับ เราจะแวะไปที่ธนาคารไปที่ห้างครับ ก็ถ้ามีเวลาก็จะไปจองคิวสำหรับตรวจสุขภาพด้วยนะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วแต่งตัวไปชุดนี้แหละนะครับ ว่าเป็นวันเสาร์คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ห้างที่อะไรนี่คนก็จะเยอะนะครับ